Congratulations. You have obtained Odin's approval. Now I hereby declare you as a second job adventurer.
โอเค สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตตัวละครของผมเองนะครับ ก็คือตัวละคร Sniper สาย skill นะฮะ ก็เพิ่งเปลี่ยน Sniper มาไม่นานนะครับ ก็เลยมาอัปเดตตัวละครกันนะครับ ว่าตอนนี้มีของอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต้องอัพ skill อะไรบ้างถึงจะเหมาะกับ Sniper สาย skill นะฮะ ซึ่งสาย skill เนี่ยมีคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ยิงแรงยิงเร็ว แล้วก็สะใจเหมือนกับสายยิงไวนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตของกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากการที่เล่นมาตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะฮะ ในส่วนของอาวุธนะครับสำหรับอาชีพ Sniper สาย skill เนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของ shortbow นั่นเองนะฮะเนื่องจากว่า shortbow เนี่ยจะมีคุณสมบัติพื้นฐานก็คือบวก P Attack แล้วก็บวก Haste นั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มให้เราสามารถใช้ skill level สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งผมก็อัปเกรดไปที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับแล้วก็ refine ได้ที่บวกสี่นะฮะแล้วก็มี Enchant ในส่วนของ Dex นะครับเลเวลห้าแล้วก็เลเวลสี่ สองช่องนะครับส่วนการ์ดเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยนะฮะก็คือเป็นการ์ดที่ได้มาฟรีนะครับเปิดโอกาสอัลบั้มมาได้นะครับก็คือเป็นการ์ดฮอนกับการ์ดกระดูกถือมีดนะฮะ ซึ่งอนาคตเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดสีฟ้านะครับก็ยังคิดๆอยู่นะครับว่าจะใช้การ์ดอะไรนะครับระหว่างการ์ดบิ๊กฟูดนะครับการ์ดรีเคียมแล้วก็การ์ดลูกน้องมายานะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้การ์ดใบไหนดีนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้มีเซตโบนัสของอาวุธสีฟ้าแต่อย่างไรนะฮะ ในส่วนของชุดเกราะนะครับก็จะเป็นของเลเวลสี่สิบนะครับอัพขั้นหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ผมไม่ได้เน้นอัพขั้นมากเนื่องจากว่าไม่ได้ล่าบอสบ่อยนะฮะก็จะมีการตีบวกไปแค่ตีบวกสามนะครับแล้วก็อัปเกรดมาที่สามสิบนะฮะ Enchant ก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นักนะครับส่วนการ์ดก็เป็น Piggy Shell นะครับอันนี้ก็คือยังไม่มีการ์ดหมีขาวนะครับก็เลยใส่อันนี้ไปก่อนนะครับณปัจจุบันก็จะใส่เป็นเซตสี่สิบจำนวนหกชิ้นนะครับก็จะได้เซตโบนัสเลเวลสองนะครับก็คือเมื่อเป้าหมายเนี่ย เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เอาไว้เก็บมอนที่เลือดใกล้จะหมดนะครับหรือว่าเก็บคนใน guild war หรือว่า เค วี เอ็ม ที่เลือดใกล้จะตายแล้วนะฮะ ในอนาคตก็คงจะเปลี่ยนเป็นชุดเซตวานะครับเป็นเซตสีม่วงนะฮะ สำหรับในส่วนของผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นเซตสี่สิบเช่นกันนะครับอันนี้จะอัปเกรดเป็นห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็ตีบวกสามนะครับสาเหตุที่อัปเกรดขึ้นมาห้าสิบชิ้นเดียวเลยเนี่ยก็เพราะว่าเราจะเน้นเอาเลือดแล้วก็เอา Physical Defense นั่นเองนะฮะรวมถึงเตรียมทำ Awakening อัปเกรดขั้นที่สามนั่นเองนะฮะ ตัว Enchant เนี่ยก็ไม่ได้ Enchant มากมายเท่าไหร่นักเช่นกันนะครับ การ์ดก็เป็นการ์ดคอนดอร์นะครับ เป็นการ์ดที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับ อนาคตก็คงจะเปลี่ยนเป็นการ์ด host หรือหนอนดินนะฮะเพื่อบวกเลือดนะฮะ ในส่วนของรองเท้านะครับก็เป็นเซต สี่สิบ เช่นกันนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดไปแล้ว สามสิบสอง เลเวลนะครับ แล้วก็ Enchant ไม่ได้สูงมากนะครับ ตีบวกสามนะฮะ ในส่วนของการ์ดก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนะครับ เนื่องจากว่าหาไม่ได้เลยนะฮะ ก็รอใส่การ์ดหมาดำก่อนนะฮะ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ก็จะเป็นกระดิ่งเลเวล สี่สิบ เช่นกันนะครับ ใส่สองข้างเลยนะครับ โดยกระดิ่งอันแรกนะครับก็ใส่การ์ดเงือกนะครับ กัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ drop มาได้นะครับ จริงๆก็ใช้การ์ดคูเก้ในการฟาร์มมอนนะครับ แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนเองนะฮะ เดี๋ยวก็ลง เค วี เอ็ม แล้วนะครับ ในวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยใส่ไปเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งค่านะครับ จะใส่เป็นการ์ด Marine Sphere นะฮะ บวก Final P Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็ drop มาได้นะครับ ในส่วนของ Talisman นะครับ ก็ตีบวกสี่แล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็อัปเกรดมาที่เลเวลสิบห้านะฮะ ใส่การ์ดคูเก้นะครับ บวก Haste หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไอตัว Talisman เนี่ยยังอัปเกรดได้ไม่สูงเท่าไหร่นักนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ต้นทุนเยอะนะฮะ ในส่วนของของสวมใส่ในส่วนของ Headgear นะครับ ก็จะเป็น Sinolock Hat นะครับ status ที่ต้องการก็คือ P Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ใส่การ์ดมาดุกนะครับ ที่บวก Final P Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ drop มาได้เช่นกันนะฮะ ในส่วนของหน้ากากก็จะเป็น Scuba Mask นะครับ ก็จะทำ damage monster ธาตุน้ำแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ในส่วนของหน้ากากก็จะใส่เป็นการ์ดสไตเนอร์บวก P Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ในส่วนของปากก็จะเป็นดอกกุหลาบนะครับ ที่บวก Physical Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่การ์ด drop นะฮะ ซึ่งอนาคตก็คงจะเปลี่ยนเป็นการ์ดมาดุกทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือมีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับ ในส่วนของ status นะครับ ก็เน้นไปที่ Dex ก่อนเลยนะครับ อัพให้เต็มไปเลย แปดสิบ นะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าเกิดไปลง Guild War ผมก็จะอัพ Vit นะครับ แต่ว่าถ้าฟาร์มมอนก็จะอัพเป็น AGI แทนนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์เราจะไปเจอแบบไหนนะฮะ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดในของตัวละครของผมเองนะฮะ ก็มาดูกันนะครับ เลือดตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เนื่องจากว่าผมไปเน้นอัปเกรดในส่วนของผ้าคลุมนั่นเองนะฮะ ก็เลยได้เลือดมาค่อนข้างเยอะนะฮะ ส่วน P Attack ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ นะฮะ จริงๆยืนเมืองเนี่ยไม่น่าจะถึงนะฮะ น่าจะประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะฮะ อันนี้พอดีฟาร์มอยู่ก็เลยได้ buff จาก Priest แล้วก็ตัว บี เอส นะฮะ แล้วก็มาดูค่า Haste กันนะครับ ค่า Haste ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก นะฮะ แล้วก็ Final Haste อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถลด cooldown ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ Final P Damage Bonus สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ได้จากการ์ดมาดุกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มี P Damage Bonus อีก หกสิบ ก็คือได้จากอาวุธ Shadow นะครับ แล้วก็มี Final P-Pen ก็คือเจาะเกราะนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจากอาวุธ Shadow เช่นกันนะครับ ในส่วนของ damage เผ่าพันธุ์นะครับ ก็จะมีพวกแมลงนะครับ สัตว์แล้วก็ปลานะครับ ที่เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ จากสกิล Beastbane ของ Hunter นะฮะ แล้วก็มีของ Water Damage Bonus สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากหน้ากาก Scuba นะฮะ แล้วก็ล่างสุดเลยนะครับ ก็คือการฝังการ์ดนะครับ ผมได้โบนัสจาก Small Damage สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Small Damage Reduction สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในส่วนของสกิลนะครับ ก็เรียงตามนี้เลยนะครับ ตอนที่เป็น Archer เนี่ยจะอัพ Double สิบ นะครับ แล้วก็ Charge Arrow สิบ นะฮะ แล้วก็อัพ Arrow Shower ตาม cooldown ที่เราทำได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมทำได้ ยี่สิบเอ็ด วินะครับ เลเวล เจ็ด ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เป็นเลเวล แปด นะฮะ ก็จะลดได้ ยี่สิบเอ็ด วินาทีพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็อัพ โอ ไอ นะครับ เต็ม สิบ เลยนะครับ เนื่องจากว่าจะเพิ่ม Dex ให้เรานะฮะ แล้วก็อัพในส่วนของ Elemental Arrow นะครับ ที่เพิ่ม damage จากการใช้ธนูธาตุนะฮะ แล้วก็อัพ Watcher Eye นะครับ ที่เพิ่มระยะการยิงนะฮะ และเมื่อเปลี่ยนเป็น Hunter นะครับ ก็จะมาอัพในส่วนของ Improve Concentration นะครับ ที่เป็นสกิล buff สำหรับเพิ่ม Agi แล้วก็เพิ่ม Dex นะฮะ แล้วก็อัพในส่วนของ Beast Bane นะครับ ที่เพิ่ม damage ต่อเผ่าสัตว์ แมลง แล้วก็เผ่าปลานะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่ออัพเลเวล สิบ แล้วก็อัพ Focus Shot นะครับ ที่เลเวลไหนก็ได้ตาม cooldown ที่เราทำได้นะครับ อย่างผมได้ที่เลเวล ห้า นะฮะ สำหรับสกิลนกเนี่ยผมจะไม่อัพเลยนะครับ เนื่องจากว่าจะอัพเป็นสกิลโจมตีซะส่วนใหญ่นะฮะ สำหรับตอนเป็น Sniper นะครับ ก็อัพ Wind Walk ห้า นะครับ เพื่อเป็นทางผ่านไปเอา True Sight นะครับ เพื่อที่จะเอา buff Attack นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาอัพในส่วนของ Multi Firing นะครับ เป็นสกิล Active นะครับ ที่สามารถโจมตีไปข้างหน้าได้หลายตัวนะฮะ ก็อัพตาม cooldown ที่ทำได้นะครับ ก็ที่เลเวล ห้า พอดีนะฮะ ก็จะเป็นทางผ่านไปสู่สกิล Sharp Shooting นะฮะ ซึ่งอัพได้แค่เลเวลเดียวเองนะครับ เนื่องจากว่า cooldown เนี่ยพอดีได้แค่นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปทำของเพิ่มเพื่อเพิ่ม Haste นะครับ จะได้ใช้สกิลได้เลเวลสูงขึ้นนะฮะ ในส่วนของสกิลอื่นๆนะครับ ยังไม่ได้วางแผนจะอัพนะครับ ก็คือเน้นสกิลโจมตีไปก่อนนะครับ ในส่วนต่อไปเป็นอาวุธ Shadow นะครับสำหรับสายสกิลเนี่ยที่ใช้ Short Bow ก็จะเลือกอาวุธ Shadow เป็น Cosmic Bow นะฮะ ซึ่งอาวุธ Shadow เนี่ยจะพูดยาวนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะมีหลายคนไม่รู้นะครับ ในส่วนแรกเมื่อเราอัพ Shadow ได้แล้วนะครับ ก็จะมีในหัวข้อจารึกนะครับ ในหัวข้อจารึกนะครับ เราจะใช้หินอันนี้ในการอัพในแต่ละสกิลที่เราได้มานะครับ ก็คือเป็นหินจารึกขั้นที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งผมจะอัพในส่วนของ Dex นะครับ แล้วก็ P-Pen แล้วก็ P Damage Bonus นะครับ เดิมเมื่อเราอัพในช่วงแรกๆนะครับ มันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอเลเวลสูงขึ้นแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะอัพไม่ติดด้วยนะฮะ ซึ่งค่า Haste เนี่ยผมอาจจะไม่อัพนะครับ เนื่องจากว่าถ้าไปทำประดับฟ้าที่บวก Dex แล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม Haste ขึ้นมาเยอะอยู่แล้วนะฮะ และเมื่ออาวุธเงาเลเวลสี่เนี่ยมันก็จะได้ P Attack ขั้นที่สองนะครับที่บวก P Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมพยายามจะทำให้ได้อันนี้เลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันเพิ่ม P Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ น่าจะบวกพลังโจมตีให้เราได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปอัพอาวุธเงาเนี่ยให้เป็นเลเวลสี่ก่อนนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เศษอาวุธเงา Cosmic Bow ขั้นที่สามเนี่ยจำนวน เก้าสิบ ชิ้นเลยนะฮะ ซึ่งไอ้พวกเศษอาวุธเงาเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดกลางนะฮะ ก็เข้าไปที่แท็บพัฒนาอาวุธเงานะครับ ก็จะมีพวกฮอครัสต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องหาเศษอาวุธที่ตรงกับสายที่เราเลือกอาวุธเงานั่นเองนะฮะ อย่างผมเป็น Cosmic Bow นะครับ ก็ไปเลือกซื้อได้นะฮะ ราคาก็จะถูกกว่าชาวบ้านเขาเนื่องจากว่าสาย skill เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนั่นเองนะฮะ ไปดู Silver Bow ดิฮะ ราคา เก้าร้อย กว่าเลยนะครับ ราคาต่างกันเท่าตัวเลยนะฮะ ซึ่งถ้าผมอัพอาวุธเงาไปเลเวลสี่เนี่ยก็จะต้องใช้ตัว Cosmic Bow ขั้นที่หนึ่งเนี่ยมาผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็น Cosmic Bow ขั้นที่สามนะฮะ ก็จะเสียคริสตัลประมาณ สี่แสน กว่าๆได้เลยนะฮะ แล้วก็การอัพเลเวลอาวุธเงาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอัพไม่ติดด้วยนะฮะ มาดูในแท็บต่อไปในส่วนของขยายนะฮะ ขยายเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญมากในการเพิ่ม damage ให้กับ sniper สาย skill นะครับ อย่างแรกก็คือ P Attack ขั้นที่หนึ่งนะฮะ ก็จะบวก P Attack เป็นตัวเลขนะครับ เป็นหน่วยนะฮะ ไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ผมสนใจก็จะเป็น P Pen ขั้นที่สามนะครับ แล้วก็ P Damage Bonus ขั้นที่สองนะฮะ ที่จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ ส่วน Physical Life Steal นะครับ ก็จะเป็นการดูดเลือดนะครับ อันนี้ผมยังวางแผนไม่ถูกนะครับว่าจะอัพดีไหมนะฮะ เนื่องจากว่า Hunter สาย skill เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ยิงช้านะครับ อาจจะดูดเลือดไม่ทันการหรือเปล่านะฮะ ก็ยังไม่ได้วางแผนต่อนะฮะ ในส่วนอาวุธเงาขั้นเลเวลห้ากับหกเนี่ยก็น่าสนใจในส่วนของต้านสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็มี P Damage Bonus ขั้นที่สี่นะครับ ที่บวก P Damage Bonus เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของขั้นหน้านะครับ ก็จะเป็น skill สอง skill ก็คือ skill Arrow Shower กับ Charge Arrow นะฮะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ skill ใด skill หนึ่งในการเลือกติดตั้งมานะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็น Charge Arrow นะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถลด Fix Cooldown ได้ แล้วก็ลด Final P Damage Bonus ให้กับศัตรูที่เราโจมตีใส่ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าอัพเลเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะลดมากขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็ลด Fix Cooldown เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ ทำให้เราใช้ skill ได้รัวขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของพิมพ์ลายนะครับ ก็จะเป็น skill สำหรับสาย trap กับสายนกนะฮะ อันแรกก็จะเป็น Trap Research ขั้นที่หนึ่งนะครับ ที่ลด cooldown คงที่ของ skill Trap นะฮะ ส่วน Intimidation ขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการลด cooldown skill Blitz Beat นะครับ แล้วก็ cooldown คงที่ของ skill Falcon Assault ของ Sniper นะฮะ ก็จะเป็นการลด Fix cooldown ซะส่วนใหญ่นะฮะ ในส่วนของหนังสือนะครับ ก็จะเป็นอาวุธเงาที่ต้องถึงเลเวลสี่ก่อนนะครับ ซึ่งผมสนใจในส่วนของ Sharp Shooting ขั้นที่หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าจะลด cooldown คงที่นะครับ แล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Weapon Break แล้วก็ Armor Break นะครับ แก่เป้าหมายนาน หก วินาทีนะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งอัตราการเกิดเนี่ย ถ้าเกิดเราอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันก็จะอัตราการเกิดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่ก็ต้องใช้อาวุธเงาที่เลเวลสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ส่วน Sharp Shooting ขั้นที่สองนะครับก็จะเป็นการลด cooldown นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป้าหมายนะครับแต่ว่าใช้กับบอสไม่ได้นะฮะอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับในการลง เค วี เอ็ม หรือ จี วี จี นั่นเองนะฮะยิ่งเป้าหมายเลือดเยอะก็น่าจะโดนแรงขึ้นนะฮะ ต่อมาในส่วนของพันธสัญญาอันนี้ยังล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะก็จะเป็นสปิริตนะฮะเป็น buff เสริมให้กับ skill ต่างๆของอาชีพสาย sniper นั่นเองนะฮะอย่างเช่น Element Trap นะครับก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับ skill Trap แต่ละประเภทนั่นเองนะฮะต่อมาเป็น Edge Tamer นะครับก็จะเพิ่มโบนัส Attack เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็น Spring Trap นะครับก็คือจะเพิ่ม P Attack สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณจำนวนที่ถูกระเบิดนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก็คือจำนวนที่ถูกระเบิดเยอะขึ้นก็ยิ่งเพิ่ม Attack ให้เราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ สุดท้ายก็จะเป็น skill Detect นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะฮะก็คือเมื่อเราใช้ Detect ใส่ monster เป้าหมายหรือว่าคนแล้วเนี่ยก็จะลด Final P Defense ลงนะครับแล้วก็ลด Final P Damage Reduction ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใช้เลเวลของอาวุธ Shadow เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้อาวุธ Shadow เลเวลขั้นสูงขึ้นนะฮะ เลเวลแปดเลยนะฮะค่อนข้างจะห่างมากเลยนะครับ สำหรับการฟาร์มมอนนะครับก็จะเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยยิงเร็วเหมือนกับสาย เอ ดี แอล หรือว่าสายเจาะเกราะที่ใช้อาวุธ longbow นะฮะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มนิดหนึ่งนะครับอย่างผมเนี่ยอยู่เงือกมานานมากเลยนะครับก็ได้การ์ดเงือกมาสองใบนะฮะซึ่งเอาไว้สำหรับการลง เค วี เอ็ม หรือ จี วี จี นั่นเองนะฮะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ล่าบอสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าไปก็ไม่ติดอันดับนะฮะ สำหรับแผนต่อไปที่ผมจะทำต่อก็คือการทำประดับฟ้าที่เป็นประดับ Dex นั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อเราอัปเกรดไปแล้วหรือว่า refine ไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม Dex ให้เราค่อนข้างเยอะนะฮะก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะไปสุ่มของฟ้าเลเวลหกสิบเลยดีหรือว่าจะค่อยๆทำของสามสิบแล้วก็เพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะกลัวว่าไปสุ่มแล้วเนี่ยจะไม่ได้ของเลยนะฮะแต่บางทีถ้าเกิดเราไปสุ่มเราก็ได้ลุ้นพวกอาวุธ shortbow ที่เป็นเลเวลหกสิบด้วยนะฮะก็เลยคิดว่าการสุ่มก็น่าจะคุ้มอยู่นะฮะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือการทำ Awake นั่นเองนะฮะก็จะทำ Awake ขั้นที่สามนะฮะในส่วนของ Awake Upgrade นะฮะ ก็เหลือในส่วนของประดับแล้วก็ Talisman นะฮะที่ต้องบวกให้ถึงเลเวลยี่สิบห้านะฮะ ก็ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวนะฮะ สำหรับการทำของนะครับก็เน้นการทำ Awake Upgrade ไปก่อนนะครับให้ถึง Awake ขั้นสามก่อนนะฮะแล้วค่อยไปทำ Awake อื่นๆต่อหรือว่าทำ Off Mail หรือว่าทำ Refine ที่เป็น Awaken นะฮะเพราะว่า Awake Upgrade เนี่ยค่อนข้างจะง่ายกว่าชาวบ้านเขานะฮะ ส่วน Awake Card เนี่ยมองข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เยอะนะฮะ ส่วน Awake Off Mail ของอาชีพ Sniper สาย skill เนี่ยก็น่าจะสำคัญนะครับเนื่องจากว่ามันบวก Dex ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดเรา off แมวที่พอนเทล่านะฮะตอนนี้ก็เลยมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะครับกว่าจะถึงจุดหมายที่เราต้องการนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าสรุปเส้นทางการทำของของผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือขั้นแรกนะครับทำ Awakening Upgrade เนี่ยให้ได้ขั้น สาม ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ไปรีบอัพเลเวลอาวุธ Shadow นะครับให้ได้สักเลเวลสามถึงเลเวลสี่นะฮะเพราะว่ามันจะมีผลต่อ damage ของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือการ Awake Enchant หรือ Off Mail เนี่ยให้ได้ขั้นแรกหรือขั้นสองนะฮะ เพราะว่าตัว Sniper สาย skill เนี่ยจะต้องพึ่ง Dex นั่นเองนะฮะการที่เรา Off Mail Dex จากเมืองพอนเทล่ามาเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีให้เราแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ อย่างที่สี่นะครับก็คือจะไปหาการ์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดมาดุกที่สวมใส่ในส่วนของ Headgear นะฮะหรือว่าการ์ด Marine Sphere ที่สวมใส่ในส่วนของ Accessory นะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้เรานั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องที่เสี่ยงที่สุดก็คือการทำ Refine Awakening ขั้นที่หนึ่งนะครับก็คือการตีบวกให้ได้เยอะๆนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นรีวิวการเล่นอาชีพ Sniper สาย skill นะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนะฮะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม rox Next Generation นะครับสวัสดีครับ